อันนี้เป็น,อน,นเนอยักนน็สมคีดแถวนี้แนะ่นอะเป็นบ่เออนี่ได้เนี่ยตัวเป็ดตำหมี่ไนะนนเออลองเขียงมบ่ในกนนานาน้ำก็เย็นดีเนาะ สวัสดีพี่น้องมดกุตุสุคนเนาะยินดีเขาซ่องควันใจบ่าบรรณาอีกแล้วเนาะวันนี้เราจะพาทุกคนมาลินมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะจะพามาลินยอดส่วงเมืองนาะสายทองแขวงนครหลวงยงจันเนาะอันนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในแขวงนครหลวงยงจันเขาจะพาพี่น้องเป็นรอ,อบๆเบิรงบรรยากาศตอนนี้ก็ยังบบทานมีคนมาเน,นยอดส่วงเดียพี่น้องเลยวลองกินบ้างอันนี้เป็นยอดสว่าง อันนี้เป็นยอดสว่วงสถานที่ท่องเที่ยวในนครหลวงเวียงจันทร์เนาะจากตัวเมืองกับประมาณ50สบกิโลเนาะ,ะขับปไปในมันจะเป็นอ่างนา้ำเป็นอ่างเก็บน้ำเนาะตอนนี้เขามาแบบมาทางเทงิทงก็เอินว่ายอดสว่วงนะพี่น้องเนาะเขาจะพาพี่น้องละเลาะเบิกแรงงานเนาะเมือนนี้ก็บบดมาผููเดียวมากับสาวน้อยนูนาเนาะสาวน้อยนูนาคนเดิมคนเดิมคนเก่าคนพามาลินอ่าเี่ก็จะให้เพิ่นพาละเบิงบรรยากาศใน อ่างน้ำสวงและก็สถานที่แห่งนี้เนาะเขาจะสบายดีเนะานะเขาจะพาทุกคนเขาไปเลาะในอ่าเป็นบ่อนพักเศร้าตูปนางลินของอ่าแขวงนครหลวงเนาะเดออันนั้นเป็น Bird er. เบอร์โทรเพื่อผู้ใดมาลินมาเที่ยวได้อันนี้ส้มหน้าเนาะอันนี้เป็นเขาเป็นยังก็ส้มอันนี้เป็น,นประตูเข่าแบบบ่อนท่องเที่ยวอ,อันนี้ก็เนี่ยแนบมาพี่ดนะจ้ะ อันนี้ก็สาวน้อยนูนาเพิ่นพาลมลินนะโซตโลออกเอาเอาขึ้นนี้ดูเอาขึ้ mm hmm. นนี้ดูส่งเยอะนะหุ่นรอบรกำงามเลยนะเ mm hmm. ออเนาะโซหุ่นอีกเบิ่งกลพนัะพี่น้อ,นเองเ mm hmm. ดาเดาเดาอันนี้กับประตูทางขาเขานะก็งามเหมาะแก่การมาหนังลินพักผ่อนยอนใจครอบครัวเนาะบรรยากาศก็ดีดี มาเบ่งกานนี้กะเด้คนยังบันท่านมาวันนี้อ๋อมาช่วงแรกมันปะงามนอกบนนี้เนาะอันนี้บนเฮ็ดอาหารบันนี้เก็บเครืออเอบนเฮ็ดอาหารยู่ในเหรออ๋บนตอนหัดดิฉัอยู่พูดว่าตอนัอแ่อ๋อจะเป็นตามตุ้มแล้วก็อ๋อ สไลด์ Slide, uh, <Okay. S 1> ลูกค้าจะมาหนังแล้วก็ครับเมนูอยู่แถวตู้แถวต่างเลย็กๆเนาะอ,อันนั้นเหือกจะให้บริการบ่ด้วยให้บริการมันจะไลไรเป็นสมูทต์อ๋อสมูทต์ทะเกาะเหือนอะสมูทต์หนึ่งห้าแสนสมูทต์หนึ่งห้าแสนด้วยก็ขี่ล้อแทนนี่วะอ,อ่ากับเรียกแสนลูกค้าว่าจะไป็นรถอะไรอ่ะมีแต่รถก็เออแต่มันก,กว้างเติมเนาะ อันนั้นเป็นเหื่อยังเกาะเข่าเอินเหื่ออันนั้นหวาเหื่อตัวนั้นหวาเหื่อใหญ่ๆ,ๆนะอ๋อเหื่อต้นเชี่ยวอ๋อสมูงหนึ่งหาเซนกีบอืมเป็นตาเทียวท่อน,น้ำกางงามงามแล้วเหื่อมันมีเหื่อตัวน,น้อยๆ้อยเลยนะเดีย๋ยได้เลยจะเป็นเหื่อจีเป็ดอีกเหื่อเป็ดอนันสมูงเท่าไหร่ตัวนั้นมาอันสมูงหนึ่งซาพันกีบล,ลองขี่ก็ขี่แถวนี้ได้เนาะเป็นบ่ไม่เนียนจะได้เพื่อให้ขี่แถวอื่ เออขี่ไกลกับย่านเนาะ,ะก็งามเนี่ยพีน่น้องน้ามนี้ไซส์ดีเนาะไซส์แบบดำๆเยน็ยนๆนะอันนี้บรรยากาศอยู่ในในบ่อนท่องเที่ยวมันเป็นบ่อนท่องเที่ยวบอนพักเซาครอบครัวเนาะบรรยากาศเมืองนั้นก็นเป็นตู้ ออกมาบนนี้ก็โอ้สวยงามงาม,งามเอาน,อน้องโนนนาพานยางลินเนี่ยเบิร์นเอลแอลลอยในจระเข้ต้องได้คนุ่นดีไปว่าย่างลินนะจะกระว่าอะไรไหมอันนี้สมุงหนึ่งเป็ดนี่สมุงหนึ่งสาวพันก็จะให้ขี่ยู่นเนี่ย เออเนี่ยได้เนี่ยตัวเป็ดกับหมี่ได้นะชั่วโอหนึ่งสาวพันเออลองขี่มั้บ่ลองก็ลองอยู่อันนี้ชั่วโอหนึ่งสาวพันเนาะพี่น้องอ่าขั้นขี่เพื่อนก็ให้ขี่แถวบอลข้าวๆนะเนี่จะมีปุ่มข่าวๆเพื่อนให้ขี่ขี่ไปใกล้กับบัวได้เนาะเพราะว่ายานน้าเลืกได้นี่นะอ่างน้ามสวงเนาะแต่ว่าเขาอยู่เนขาอยู่ทางทางยอดสวงไปยางไปเป็ดตอนนั้นนะ แปเทียมตัวกับน้ำจ้วงมาเลยเนาะแมนวะเออมันก็เป็นอ่างเก็บน้ำบอลเดียวอันนี้ก็เป็นเป็ดเ,เนาะสมองสาว,าวพันคือกันเนาะโอ้สวยงามสวยงามบรรยา,ากาศนี่โคตรงามน้ำก็เย็นดีเนาะสัปนี้เฮาก็ล่อดลอเบิ่งบรรยากาศพระทองเบิง่งนทองพิศวาว แนะนำเลยไหมแนะนำเนี่ยตอนนี้น้องนูนากับสีพาขี่เหือเหือเป็ดสมงสาพันอันนี้เป็ในไกลนํำเที่ยวเด้อพี่น้องไกลน้ำเที่ยวแบบอยู่แถวเพราะว่าบ้านเพิ่อนอยู่แถวนี้นะอ่ามาลินเที่ยวไดก็จะมาหาเพิ่นเนาะพาให้เพิ่นพามาลินมาเที่ยวอยู่แถวออาเมืองนานสายทองแปวงนครลุวียงจันเนาะ อย่างระมันนี้ตกอันนั้นก็เป็นเื้ออันนั้นก็เป็นเหือ,อเ,เอต่ได้วมวนบอกบ่อน,นี้จะเคยมาจากเทืาแหละก็บุ่เคยมาบัานใดบ่มีเวลามาแต่ว่าทางเข้ามามันก็นทางดีเนาะมันเป็นทางหินแต่ว่ารถเก่งรถกระปองก็ไปได้ไปได้ทุกทุกรถเลยนะเก่งกระปองไปได้เมื่แต่ว่าคนจะมาช่วงแรงครอบครัวเนาะแต่ว่า พ่อมานี่ตอนนี้ยังเศร้าอยู่ยังส่วนลองลองลองขี่เขาจนตกน้ำเดี๋็กก็จะก็ให้มีมีอันเสือซูซีบเสือซูซีบให้เวลาจังขี่สม,มุงละสาวพันสม,มุงละสาวพันเก็บอ้อันนี้ มันตู้เรียนไป่หุ่นทอนหุ่ตตนตู้ตก็เห็ุตู้แบบกลางนงามฮะอันนี้เป็นเถือสมงค์หนึ่งโมเวนบอลนี่บอสขย็นก็จะมาลินมาเที่ยวสมงค์หาแสนสมงค์หาแสนสำกับหาคนขี่เนาะเว่าบออันนั้นเป็นห้อง V I P เนี่ยห้องตีห้องเต้นห้องเที่ยวห้องซัมบะปี แต่ว่าอาจจะสมุนกษ์ละแสนทรงแสนนิดนี้เพราะว่ามันมีแอร์นำเนาะบรรยากาศบห้เว้าใครบ่กเคยมามาเด้อพี่นักเลยมาลินมาเที่ยวไามพาามพาไป,ไป รู้สึกฮ่อนๆนิดหนึ่งเนาะแต่ว่ามันแต่ว่าสถานที่นี้มีต้นหมอกต้นไม้เนาะมีเหือให้บริการกายพีนองเบิ่งสามีก็นเนาะบรรยากาศกับ คือพี่น้องเห็นอะไรเนาะกังามไปตามมัลินมาเที่ยวเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะฝากพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากไลค์ฝากเซฟฝากติดตามเป็นกำลังใจให้บาควันเด้อสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย